สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Blackmind วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องที่หลายคนยังไม่เข้าใจ ทำไมยิ่งเงียบ ยิ่งไม่แคร์ ยิ่งทำให้เขาคิดถึงคุณแทบใจจะขาด ความเงียบไม่ได้หมายความว่าแพ้หรือไม่สนใจ แต่เป็นพลังที่ทรงอิทธิพลที่สุด เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่ทำให้คุณกลับมาเป็นเจ้าของตัวเอง กลายเป็นคนที่สงบ มั่นคง และน่าเกรงขามในเวลาเดียวกัน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่เราจะเล่าต่อไป จะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอด
หนึ่ง. ความเงียบไม่ใช่การหนีปัญหา และไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการตัดสินใจของคนที่เริ่มเข้าใจคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์ไม่ได้โหยหาคนที่อ่อนโยนที่สุด แต่โหยหาคนที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ วันที่คุณยังอธิบาย ยังง้อ ยังพยายามทำให้เขาเข้าใจ นั่นแปลว่าคุณยังอยู่ในบทบาทของคนที่ต้องการการยอมรับจากเขา แต่ทันทีที่คุณเลือกเงียบ เลือกไม่แคร์ เลือกไม่ตอบสนองต่ออารมณ์ที่ถูกโยนมา เกมทั้งเกมจะเปลี่ยนทันที เพราะสมองของอีกฝ่ายจะเริ่มขาดสิ่งที่เคยได้อย่างสม่ำเสมอ คือปฏิกิริยาของคุณ มนุษย์เสพติดความรู้สึกว่าตัวเองมีอิทธิพล มากกว่าที่เสพติดความรักเสียอีก เขาไม่ได้คิดถึงคุณเพราะคุณดีเกินไป แต่เขาคิดถึงคุณ เพราะคุณหายไปจากพื้นที่ที่เขาเคยควบคุมได้ ความเงียบจึงไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่มันคือการถอนพลังที่คุณเคยเผลอส่งให้โดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่คุณเงียบ คุณกำลังบอกกับจิตใต้สำนึกของเขาว่า ฉันไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองอีกต่อไป ฉันไม่จำเป็นต้องอธิบายความรู้สึกให้ใครเข้าใจ และฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้เพื่อเติมเต็มอีโก้ของใคร ความรู้สึกไม่มั่นคงจะเริ่มเกิดขึ้นในใจเขาทันที เพราะเมื่อคนหนึ่งไม่ตอบสนอง อีกฝ่ายจะเริ่มตั้งคำถามว่า ฉันยังสำคัญอยู่ไหม ฉันพลาดอะไรไปหรือเปล่า และคำถามเหล่านี้จะวนซ้ำในหัวเขามากกว่าคำพูดใด ๆ ที่คุณเคยพูดออกไป ความเงียบทำลายอำนาจการควบคุมโดยไม่ต้องใช้อารมณ์ ไม่ต้องใช้คำพูด และไม่ต้องแลกด้วยศักดิ์ศรี มันคือท่าทีของคนที่รู้ว่าตัวเองมีค่า แม้จะไม่มีใครรับรอง และเมื่อคุณยืนอยู่ตรงจุดนั้นได้จริง คุณจะไม่ต้องทำให้ใครคิดถึงคุณเลย เพราะการหายไปอย่างมีศักดิ์ศรีจะทำหน้าที่นั้นแทนคุณเอง
สอง. ยิ่งคุณไม่แคร์มากเท่าไหร่ คุณยิ่งหลุดออกจากกับดักทางอารมณ์ที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น มนุษย์มักให้ค่ากับสิ่งที่เข้าถึงยากมากกว่าสิ่งที่พร้อมอยู่ตรงหน้าเสมอ ไม่ใช่เพราะมันดีกว่า แต่เพราะสมองถูกออกแบบมาให้ไล่ตามสิ่งที่ไม่แน่นอน เมื่อคุณแสดงความต้องการมากเกินไป แสดงความกลัวการสูญเสีย หรือแสดงให้เห็นว่าคุณพร้อมจะอยู่เสมอ คุณกำลังส่งสัญญาณลึกๆว่า อีกฝ่ายไม่จำเป็นต้องพยายามอะไรอีกต่อไป แต่วันที่คุณเริ่มไม่แคร์ เริ่มใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ เริ่มหายไปจากวงจรเดิมๆ โดยไม่ประกาศ ไม่อธิบาย และไม่ทวงถาม สมองของเขาจะเริ่มทำงานในโหมดที่เรียกว่าการขาดหายทางอารมณ์ เขาจะเริ่มย้อนนึกถึงช่วงเวลาที่เคยได้รับความใส่ใจจากคุณ เพราะสมองมนุษย์จำความรู้สึกมากกว่าความจริง และความรู้สึกที่หายไปจะถูกขยายให้ใหญ่กว่าที่เคยเป็นหลายเท่า ความไม่แคร์ของคุณจึงไม่ใช่ความเย็นชา แต่มันคือการหยุดลงทุนกับสิ่งที่ไม่ให้ผลตอบแทนทางใจอีกต่อไป และเมื่อคุณหยุดทุ่มเทมากเกินไป คุณจะกลายเป็นพื้นที่ว่างที่อีกฝ่ายไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายอีกแล้ว พื้นที่ว่างนี้เองที่ทำให้เขาเริ่มคิดถึง เริ่มสงสัย และเริ่มอยากกลับมา เพราะมนุษย์ไม่กลัวการเสียคนดี แต่กลัวการเสียโอกาสที่จะได้รู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าในสายตาใครสักคน วันที่คุณไม่แคร์อย่างแท้จริง คุณจะไม่ได้ตั้งใจให้ใครคิดถึง แต่พลังของการไม่ต้องการจะทำให้คุณกลายเป็นคนที่ถูกนึกถึงโดยอัตโนมัติ และในขณะเดียวกัน คุณเองก็จะเริ่มรู้สึกเบาขึ้น เป็นอิสระขึ้น และกลับมาเป็นเจ้าของอารมณ์ของตัวเองอีกครั้ง
สาม เมื่อคุณเงียบอย่างมีสติและไม่แคร์อย่างแท้จริง สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นทันทีคือ คุณหยุดเลี้ยงอารมณ์ของอีกฝ่าย มนุษย์จำนวนมากไม่ได้ต้องการคนรักหรือคนสำคัญ แต่ต้องการกระจกสะท้อนคุณค่าให้ตัวเองรู้สึกว่ายังมีผลต่อใครบางคน ทุกการตอบกลับ ทุกการอธิบาย ทุกความน้อยใจของคุณ คือการยืนยันว่าเขายังมีอำนาจเหนืออารมณ์คุณอยู่ แต่วันที่คุณเลือกนิ่ง เลือกปล่อย และเลือกกลับมาอยู่กับตัวเอง วงจรนี้จะถูกตัดขาดทันที ความเงียบของคุณจะกลายเป็นความไม่แน่นอนที่สมองของเขารับมือได้ยาก เพราะมนุษย์กลัวสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ มากกว่าสิ่งที่เจ็บปวดชัดเจน เขาอาจเคยชินกับการที่คุณอยู่ตรงนั้นเสมอ พร้อมรับอารมณ์ พร้อมฟัง พร้อมอธิบาย แต่เมื่อคุณหายไปจากบทบาทนั้น เขาจะเริ่มได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น และเสียงนั้นจะเต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมคุณถึงไม่เหมือนเดิม ทำไมคุณถึงไม่ตอบ และทำไมเขาถึงเริ่มคิดถึงคุณในช่วงเวลาที่คุณไม่ได้พยายามอะไรเลย ในเชิงจิตวิทยา นี่คือผลของการถอนการเสริมแรงทางอารมณ์ เมื่อรางวัลหายไป สมองจะพยายามเรียกมันกลับมาแรงขึ้นกว่าเดิม และยิ่งคุณไม่กลับไปเล่นบทเดิม ยิ่งปล่อยให้ความเงียบทำงานแทนคุณมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายจะยิ่งรู้สึกถึงการสูญเสีย โดยไม่สามารถโทษคุณได้ เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิด คุณแค่เลือกไม่ให้ทุกอย่างเหมือนเดิมอีกต่อไป และในขณะเดียวกัน คุณเองจะเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองชัดขึ้น เพราะการเงียบในครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เกิดจากการตื่นรู้ว่า ความสงบภายในสำคัญกว่าการถูกรับรู้จากใครก็ตาม
สี่ เมื่อคุณเงียบและไม่แคร์อย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เปลี่ยนแปลงลึกที่สุดไม่ใช่อีกฝ่าย แต่คือตัวคุณเอง เพราะความเงียบที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการงอนหรือการรอให้ใครรู้สึกผิด แต่มันเกิดจากการที่คุณหยุดเอาคุณค่าของตัวเอง ไปผูกไว้กับการตอบสนองของคนอื่น ในอดีตคุณอาจเคยรู้สึกว่าการได้ยินคำอธิบาย การได้รับความสนใจ หรือการถูกเลือกคือหลักฐานว่าคุณมีค่า แต่วันที่คุณเลือกเงียบ คุณกำลังย้ายศูนย์กลางคุณค่ากลับมาอยู่ที่ตัวเอง และนั่นคือจุดที่พลังเริ่มเกิดขึ้น มนุษย์รับรู้พลังจากท่าทีไม่ใช่คำพูด และท่าทีของคนที่ไม่ต้องการการยืนยันจากใคร จะส่งสัญญาณบางอย่างออกไปโดยอัตโนมัติ มันเป็นสัญญาณของความมั่นคง ความชัดเจน และความเคารพในตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ดึงดูดมากกว่าความพยายามใด ๆ อีกฝ่ายอาจไม่เข้าใจทันทีว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนไป แต่เขาจะรู้สึกได้ว่าคุณไม่ใช่คนเดิมที่พร้อมจะสั่นคลอนตามอารมณ์ของเขาอีกต่อไป และความรู้สึกนี้จะทำให้เขาเริ่มคิดถึงคุณในรูปแบบใหม่ ไม่ใช่คิดถึงเพราะคุณอ่อนโยนหรือใจดี แต่คิดถึงเพราะคุณกลายเป็นคนที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายเหมือนเดิม ในเชิงจิตวิทยา ความน่าเคารพเกิดจากขอบเขต ไม่ใช่การเสียสละ และความเงียบคือขอบเขตที่ชัดเจนที่สุดโดยไม่ต้องประกาศ เมื่อคุณยืนอยู่ในความเงียบนี้ได้โดยไม่รู้สึกผิด ไม่รู้สึกต้องอธิบาย และไม่รู้สึกต้องพิสูจน์อะไรอีก คุณจะเริ่มรู้ว่าการไม่แคร์บางอย่างไม่ใช่การสูญเสีย แต่คือการได้ตัวเองกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์
ห้า เมื่อความเงียบของคุณไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่มาจากความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง มันจะเริ่มเปลี่ยนโครงสร้างความสัมพันธ์ทั้งหมด โดยไม่ต้องมีการเผชิญหน้าใด ๆ ในอดีต คุณอาจเคยอยู่ในบทบาทของคนที่ต้องพยายามรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ คนที่กลัวความห่าง กลัวการเปลี่ยนแปลง และกลัวการถูกลืม แต่วันที่คุณเลือกเงียบและไม่แคร์อย่างสงบ คุณกำลังส่งสัญญาณใหม่ออกไปว่า สิ่งใดก็ตามที่ไม่มั่นคง ไม่ชัดเจน หรือไม่ให้คุณค่าแก่คุณ จะไม่สามารถอยู่ในชีวิตคุณได้อีกต่อไป สัญญาณนี้ไม่ได้ถูกพูดออกมา แต่ถูกสัมผัสได้ผ่านการกระทำและท่าที ซึ่งเป็นภาษาที่จิตใต้สำนึกของมนุษย์เข้าใจดีที่สุด อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ได้หมุนรอบเขาเพียงฝ่ายเดียวอีกต่อไป และความรู้สึกนี้จะทำให้เขาต้องประเมินคุณค่าใหม่ทั้งหมดของการมีคุณอยู่ในชีวิต เพราะเมื่อคุณหยุดยอมให้ใครเข้าถึงอารมณ์คุณได้ง่าย ๆ คุณจะกลายเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงขึ้นโดยอัตโนมัติ และมาตรฐานนี่เองที่ทำให้คนเริ่มคิดถึง ไม่ใช่เพราะคุณหายไปเฉยๆ แต่เพราะคุณหายไปพร้อมกับคุณค่าที่เขาเคยมองข้าม ในเชิงจิตวิทยา มนุษย์จะไม่โหยหาสิ่งที่เขาไม่เคยต้องพยายาม แต่จะโหยหาสิ่งที่เคยได้มาอย่างง่ายดายแล้ว จู่ๆก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ อีกความเงียบของคุณจึงไม่ใช่การปิดประตูใส่ใคร แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้ตัวเองเติบโต และเมื่อคุณเติบโตไปในทิศทางที่สงบ มั่นคง และไม่ต้องการการยืนยันจากใครอีกต่อไป คนที่เคยละเลยคุณจะเริ่มรับรู้การสูญเสียในแบบที่ลึก และชัดเจนกว่าคำพูดใด ๆ ที่คุณเคยพยายามอธิบาย
หก เมื่อคุณเงียบและไม่แคร์จนกลายเป็นธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงในสายตาของอีกฝ่าย แต่คือการเปลี่ยนระดับพลังภายในของคุณเอง คุณจะเริ่มสังเกตว่าคุณไม่ต้องคอยเฝ้ารอการตอบกลับ ไม่ต้องคาดเดาอารมณ์ใคร และไม่ต้องปรับตัวเพื่อให้ใครพอใจอีกต่อไป สมองของคุณจะค่อยๆ คคลายจากภาวะตื่นตัวตลอดเวลาที่เคยเกิดจากความกลัวการสูญเสีย และความไม่แน่นอนในความสัมพันธ์ ความเงียบจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่คุณได้ยินเสียงตัวเองชัดขึ้น และเมื่อคุณได้ยินเสียงนั้น คุณจะเริ่มรู้ว่าคุณต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไรจริง ๆ ในเชิงจิตวิทยา คนที่อยู่กับตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการยืนยันจากภายนอก จะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เพราะเขาสื่อสารออกมาว่า ฉันอยู่ได้ด้วยตัวเอง และฉันเลือกคุณ ไม่ใช่ต้องการคุณ แรงดึงดูดนี้จะทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกว่า การมีคุณอยู่ในชีวิตไม่ใช่สิ่งที่เขาจะได้มาเมื่อไหร่ก็ได้อีกต่อไป และความรู้สึกนี้จะกระตุ้นให้เขาคิดถึงคุณในเชิงลึกมากขึ้น ไม่ใช่แค่คิดถึงเพราะความคุ้นเคย แต่คิดถึงเพราะคุณกลายเป็นคนที่เขาไม่สามารถเข้าถึงได้เหมือนเดิม ขณะเดียวกัน คุณเองจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความมั่นคงทางอารมณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณจะไม่หวั่นไหวกับคำพูด การกระทำหรือการเปลี่ยนแปลงของใครง่าย ๆ เพราะคุณไม่ได้ฝากคุณค่าของตัวเองไว้ในมือใครอีกแล้ว และนี่คือจุดที่ความเงียบเปลี่ยนจากกลยุทธ์กลายเป็นตัวตน จากการตั้งใจกลายเป็นสภาวะ และเมื่อคุณอยู่ในสภาวะนี้ได้จริง การคิดถึงคุณของใครสักคนจะไม่ใช่เป้าหมายอีกต่อไป แต่มันจะเป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเองโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย
เจ็ด ท้ายที่สุดแล้วความเงียบและความไม่แคร์ไม่ได้มีไว้เพื่อทำให้ใครคิดถึง แต่มีไว้เพื่อพาคุณกลับมาเจอตัวเองในเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อถูกรัก เมื่อคุณเดินทางมาถึงจุดนี้จริง ๆ คุณจะเริ่มเข้าใจว่าการถูกคิดถึงไม่ใช่สิ่งที่มีค่าที่สุด แต่การไม่ต้องการให้ใครคิดถึงต่างหากคืออิสรภาพที่แท้จริง ในเชิงจิตวิทยา คนที่มีอิสระทางอารมณ์จะไม่พยายามยึดใครไว้ และไม่กลัวการถูกปล่อยมือ เพราะเขารู้ว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเลือกของใครอีกต่อไป ความเงียบของคุณในจุดนี้จะไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัด แต่เป็นความเงียบที่สงบและหนักแน่น เป็นความเงียบของคนที่รู้ว่า ถ้าใครจะอยู่ก็ต้องอยู่เพราะอยากอยู่ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามรั้งไว้ และความเงียบแบบนี้เองที่จะสะท้อนกลับไปยังอีกฝ่ายอย่างชัดเจนว่า เขากำลังเผชิญกับคนที่ไม่สามารถถูกควบคุมด้วยอารมณ์ หรือความไม่แน่นอนได้อีกต่อไป
เขาอาจคิดถึงคุณอย่างลึกซึ้ง อาจรู้สึกเสียดาย หรืออาจอยากกลับมา แต่ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร คุณจะไม่สั่นคลอน เพราะคุณไม่ได้เงียบเพื่อรอการตอบสนอง แต่คุณเงียบเพราะคุณเลือกความสงบมากกว่าความวุ่นวาย เลือกศักดิ์ศรีมากกว่าการเอาใจ และเลือกการเติบโตมากกว่าการวนซ้ำในความสัมพันธ์เดิมๆ และเมื่อคุณยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้จริง คุณจะรู้ว่าการไม่แคร์ไม่ใช่การปิดใจ แต่คือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่คู่ควรกับคุณเข้ามา และถ้ามีใครสักคนคิดถึงคุณแทบใจจะขาด นั่นก็ไม่ใช่เพราะคุณเล่นเกมเก่ง แต่เพราะคุณกลายเป็นคนที่มีค่ามากเกินกว่าจะเข้าถึงได้โดยไม่เคารพอีกต่อไป
และนี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้ เมื่อคุณเงียบและไม่แคร์อย่างแท้จริง คุณไม่ได้ทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อตัวคุณเอง คุณคืนพลังและคุณค่าให้ตัวเอง กลายเป็นคนที่มั่นคงและสงบ แค่การเงียบก็สามารถสร้างแรงดึงดูดอย่างทรงพลังทำให้อีกฝ่ายเริ่มคิดถึงคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะคุณกลายเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ง่ายอีกต่อไป ที่สำคัญที่สุด คุณได้พบความสงบและคุณค่าของตัวเอง ซึ่งนี่คือพลังแท้จริงที่ไม่มีใครพรากไปได้